สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำวิธี ตั้งใบมีดนะฮะ อันนี้ใบมีดผมลับสคมละ อันนี้จะมาใส่เครื่องนี้ ซึ่งเครื่องนี้การตั้งใบมีดนี่ง่ายมาก แต่ต้องผมทำจิกไว้อันหนึ่งนะครับ ตอนนี้จะใส่ให้ดูก่อน นี่ผมตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เอาเอาไม้สนซึ่งมันเป็นไม้เนื้ออ่อนก่อน ผมฟังเสียงดัง อันนี้ไม้สักนะครับ ผมก็ทาชอล์กไว้ทั้งสองอัน เนี่ยพอคมๆแล้วเนี่ยเราจะมาได้ไม้ที่เรียบ แทบจะไม่ต้องขัดกระดาษทรายเลยนะครับ ไม้สนนี่ก็เหมือนกันเห็นไหมครับ ผมว่าใส่ ฝั่งนี้มั้งผมทาสี ทาชอล์กไว้อันนี้ครับ อันนี้วิธีตั้งเนี่ยเดี๋ยวปิดสวิตช์ก่อน จะตั้งใบมีดเราก็ต้องตัดถอดขาตรงนี้ออกก่อน แล้วก็ถอดรั้วนี้ จุดประสงค์ในการตั้งเนี่ยเราจะต้องตั้งใบมีดให้มันสูงขึ้นมานิดนึง นะฮะ อันนี้คือเทสว่ามันสูงเท่าไหร่ ตั้งอยู่ตรงสมมตินี่ นี่ผมตั้งอยู่ตรงสี่เซนนะฮะ เวลาเราพามาถึงจุดสูงสุดเนี่ย มันจะพาไม้บรรทัดเนี่ย มาประมาณครึ่งเซน เอ่อนี่ประมาณแปดมิลนะครับ คือไม่เกินไม่ไม่เกินเซนหนึ่งเนี่ย นะครับ อันนี้วิธีทำเนี่ย <coughs> ผมก็สร้างจิ๊กขึ้นมาอันหนึ่ง ก็ไม่มีอะไรมากคือจริงๆแล้วมันจะต้อง เครื่องเนี่ยเวลามาเขาจะมีมีตัวนี้ให้ตัวตั้งแต่ผมซื้อของเก่าก็เลย มันไม่มี ผมทำเป็นแม่เหล็กนะฮะอันนี้ต้องเรียบมากๆ ถ้าไม่เรียบก็ไม่มีไม้เรียบก็อาจจะเอาไม้อัดปะลงไปนะครับ เสร็จแล้ว ผมใช้แผ่นนี้เป็นแผ่นแผ่นทองเหลืองนะฮะ ความหนาประมาณ จุดศูนย์ศูนย์สามนิ้วนะครับหรือจุดศูนย์เจ็ดหกมิล ซึ่งเป็นความหนาของ กระดาษแปดสิบกรัม ผมเอาไมโครมิเตอร์วัดนะฮะ ใกล้เคียงกันอันนี้จะบางกว่านิดหนึ่งนะฮะ กระดาษถ่ายเอกสารแปดสิบกรัม แล้วเราจะใส่ตรงนี้ คือเครื่องนี้มันจะดีตรงที่ว่ามันมีข้างล่างมันจะมีสปริงดันขึ้นมา แล้วตรงนี้ก็มีตัวตั้งสองตัวซึ่งเราจะใช้ไขควงไข ตอนเราใส่ใบมีดเข้าไปแล้วเนี่ย เราก็ตั้งตรงนี้ตรงนี้จะมีมีตัวหยุด นะครับ ดันเข้าไป ดันเข้าไปแล้วขันออกมาตอนนี้ใบมีดไม่ไปไหนละ นะฮะ เสร็จแล้วเอานี้เอานี้วาง ตรงนี้ให้มันไขได้ แล้วเราก็ ใบมีดมันจะโดนสปริงดันขึ้นมา ดันขึ้นมาตามเอ่อ ขึ้นมาบนนี้แล้วเราก็ขันแน่นพอขันแน่นเสร็จ เราก็มาเช็คดูโดยแค่ ใช้ไม้บรรทัดตะกี้เนี่ย เช็คดูว่าถูกต้องไหมซึ่งมันก็ถูกต้องนะครับ แล้วค่อยขันแน่น นะครับ ตอนนี้ตอนจะขันแน่นเนี่ยมันก็มีอีกล็อกหนึ่ง อันนี้ อันนี้ก็ล็อกเอาไว้เหมือนกัน แต่อันนี้สำคัญคือพอตั้งเสร็จต้องดึงออกนะฮะ ไม่งั้นมันจะมันจะมันจะพาหมุนไป ซึ่งดูจากของที่เขาเคยใช้คนเก่าก็คงจะมีมีการลืมลืมที่จะเอาตรงนี้ออกนะฮะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ เป็นการตั้งที่ง่ายมาก แล้วก็ทำอันนี้มันจะช่วยให้จับตรงนี้โดยที่ไม่ต้องคอยไปกดมัน แต่สำคัญคือเราต้องการให้ใบมีดโผล่ขึ้นมานิดนึงเท่ากับประมาณเส้นผมนะฮะ มันถึงจะตัดดีนะครับ ครับมีเท่านี้แหละครับ ขอบคุณมากครับ